สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับผมช่างแพ็คพ้อกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่างแพ็คสิพาไปไต่เขียดไต่เขียดสไตล์ช่างแพ็คสะดวกสบายครับผมบ่ต้องย่างให้ปวดขา นี่อุปกรณ์ไม้ตกเขียดเด้อครับผม ภูมิปัญญาครับผม แล้วก็ถุงใส่หน้าไฟ อุปกรณ์ครบมอเตอร์ไซค์พร้อมแล้ว ไปกันเลยเจอแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ อ้าวเรียบร้อยครับผม มา นี่เจอแล้วครับ ตัวที่สองนะครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ครับ นั่นนั่นเด้อ อ้าวได้แล้วครับผม เห็นว่าเนี่ยเอาเบิ่งเด้อ นั่น นี่ โอ้ยกลับมาฮอดแล้วครับ ผลสรุปบ่หมัน ได้เขียดอีโมน้อยสองตัว เอาไว้แต่ใส่เบ็ดมืออื่นเด้อหาเทียได้ปลาคอใหญ่สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังมาให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะครับ สวัสดีครับ